สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับจำนวน สองร้อย บาทตรงนี้เลยนะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับรับเงินเข้า Wallet ได้ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย บาทนะครับในคลิปนี้ผมก็จะถอนที่ สองร้อย บาทให้ดูนั่นเองนะครับใครที่อยากจะทำเงินจากการเล่นเกมเข้าบัญชี Truemoney Wallet เนี่ยดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับจะทำการถอนเงินให้ดูจำนวน สองร้อย บาทเข้าไปที่ Truemoney Wallet นั่นเองนะครับใครสนใจอยากจะมีรายได้เสริมเข้า Truemoney Wallet ฟรีเนี่ยก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินในตัวคลิปกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store นะครับผมใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยจะมีรูปมีชื่อไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับเดี๋ยวจะทำการถอนเงินให้ดูในคลิปนี้ก็เป็นแอปนี้เลยนะครับใครที่ได้ดาวน์โหลดไปเล่นบ้างแล้วเนี่ยก็สามารถเล่นทำเงินฟรีได้เหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยทำเงินนะครับก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับเราสามารถเข้าไปดูขั้นตอนการดาวน์โหลดนะครับการสมัครได้เลยนะครับตรงคอมเมนต์นะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครฟรีนะครับไม่มีการเสียเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับใครที่ดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับแอปนี้เปิดมายังไม่นานนะพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เข้ามาดูในตัวแอปได้เลยเริ่มเมนูจากด้านบนซ้ายมือนะครับไปฝั่งขวามือนะครับเมนูที่หนึ่งนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของข้อมูลโปรไฟล์ที่เราสมัครไว้นะส่วนตรงนี้นะครับจะมีการใส่รหัสเชิญการใส่รหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็สามารถถอนเงินได้นะครับการใส่รหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้รับในส่วนของคะแนนนะครับ สามหมื่น เหรียญทองนะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับใครคอมเมนต์รหัสโค้ดไว้ก็สามารถเลื่อนเอารหัสโค้ดตรงนั้นเนี่ยมาใส่ก่อนได้ของผมเนี่ยคุณจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ตามความสะดวกความสมัครใจของตัวเองได้เลยต่อมานะครับเหรียญทองนะครับตัวนี้จะเป็นการถอนเงินนะการถอนเงินเนี่ยก็จะเป็น Truemoney Wallet และก็ PayPal นะครับสำหรับ Truemoney Wallet นะครับก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับใช้คะแนนในการแลกเปลี่ยน สามจุดห้า เอ็ม หรือสามล้านห้าแสนเหรียญทองนั่นเอง สองร้อย บาทนะครับก็จะเริ่มที่ เจ็ด ล้านนะครับเจ็ดล้านคะแนนนะครับแล้วก็ สี่ร้อยเนี่ยจะเป็น สิบสี่ ล้านคะแนนในการถอนนะเวลาเราจะถอนเนี่ยก็ให้เรากดเลือกรายการตามยอดเงินที่เรามีหรือว่าคะแนนที่เราเพียงพอที่จะทำการถอนแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราอ่านกฎข้อตกลงในการแลกเปลี่ยนและก็กดเห็นด้วยนะครับจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้ถ้าของใครให้ยืนยันอีเมลก็ให้เรายืนยันอีเมลก่อนในคลิปด้านล่างเนี่ยผมทำคลิปสอนไว้แล้วแล้วก็ ในส่วนของการยืนยันเบอร์โทรศัพท์นะครับถ้าของใครยังไม่ได้ยืนยันมันก็จะขึ้นให้ยืนยันเหมือนกันนะครับพอเรายืนยันทั้งสองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับมันก็จะให้เราใส่ชื่อบัญชี Wallet นะครับเป็นภาษาไทยได้นะชื่อจริงนามสกุลจริงใส่เบอร์ Wallet ในการรับเงินทั้งสองช่องให้เหมือนกันได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะจำนวนสองร้อยบาทนะครับอยู่ระหว่างการดำเนินการหรือว่าตรวจสอบนะผมได้ทำการถอนในวันที่สิบห้านะครับเดือนสิบสองเวลา สิบหกนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับอันนี้คือเวลาที่ผมทำการถอนในคลิปนี้นะครับก็การตรวจสอบยอดเงินเนี่ยประมาณห้าวันทำการนะครับไม่นับวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับก็ถ้าผมถอนในวันนี้เนี่ยวันศุกร์ผมก็น่าจะได้รับเงินในสัปดาห์ถัดไปไม่เกินวันศุกร์ในสัปดาห์หน้าหรืออาจจะประมาณวันจันทร์หรือว่าวันอังคารนะครับอันนี้คือการถอนเงินนะต่อมานะครับเมนูที่สามนะครับที่เป็นรูปคนตรงนี้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของคำเชิญหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น เหรียญทองนะครับกดคลิกที่นี่เพื่อเชิญได้เลยการเชิญตรงนี้เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ทำเท่ากันหมดนะครับรายได้ที่เราจะได้รับตรงนี้ก็ได้รับเท่ากันนะครับจากการเชิญเพื่อนเนาะกดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยพอเรากดคัดลอกเรียบร้อยแล้วนะครับกดไปแชร์ยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยตามความสามารถของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ทำได้ไม่จำกัดขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวเราเองตอนนี้นะครับทางแอปเนี่ยเขามีกิจกรรมให้เราร่วมสนุกนะครับรับเงินรางวัลนะครับเป็นรางวัลเงินสดพิเศษนะครับเป็นโปรโมชั่นอันนี้เนี่ยได้รับอยู่ที่สามร้อยเหรียญนะครับสามร้อยดอลลาร์นะครับเป็นการครองเพื่อนอ่าครองอันดับการเชิญเพื่อนนะถ้าเราครองอันดับได้นะครับหนึ่งถึงยี่สิบเขาก็จะมีเงินรางวัลให้แต่ว่าเราจะต้องเชิญเพื่อนด้วยนะถ้าเราไม่เชิญเพื่อนเนี่ยเราไม่สามารถรับเงินรางวัลได้นะครับอันนี้เป็นเงินรางวัลที่เขานำมาแจกนะครับยอดรวมเนี่ยสามร้อยดอลลาร์เลยอันดับหนึ่งรับไปที่หนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับหกสิบ สามสิบห้า ยี่สิบห้า สิบห้าแล้วก็แปด สองจุดสอง สองจุดห้า ดอลลาร์นะครับเป็นยอดเงินดอลลาร์นะครับผมก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับอันดับหนึ่งตอนนี้เนี่ยแนะนำเพื่อนไปทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด คนอันดับสอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อันดับสาม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง กิจกรรมนี้จะหมดอายุนะครับหรือว่าหมดสิ้นสุดกิจกรรมนะครับอีกสิบวันห้าชั่วโมงนะอันนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถเข้าทำกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับโดยการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับอันดับที่ยี่สิบตอนนี้เนี่ยแนะนำเพื่อนไปสองร้อยสิบหกคนนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกคนเนาะก็ขาดอีกประมาณร้อยเกือบเกือบสามสิบคนนะประมาณเกือบสามสิบคนนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับจะได้หรือว่าไม่ได้นี่ผมก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะตรงนี้เนี่ยมีกล่องให้เรากดรับด้วยห้าร้อยเหรียญนะครับในการรับคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมแล้วก็กดรับตรงนี้เพิ่มได้นะครับต่อมานะครับเมนูต่อไปก็คือกล่องของขวัญนะครับเมนูที่สี่อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของศูนย์รวมโบนัสนะครับศูนย์รวมโบนัสเนี่ยก็จะเป็นการเช็คอินรายวันนะครับ หนึ่ง ถึงเจ็ด วัน แล้วก็การกดรับคะแนนฟรี ห้าร้อย เหรียญทองจากการดูคลิปวิดีโอโฆษณาทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีงานจำกัดเวลาก็คือการรับเงินรางวัลนะครับสามร้อยดอลลาร์นะจากกิจกรรม แล้วก็งานประจำที่เราสามารถทำได้ดาวน์โหลดแอปและลองเล่นนะครับตรงนี้สองอันเนี่ยรับสูงสุดถึงห้าล้านเหรียญทองเราสามารถกดเข้าไปทำภารกิจเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับต่อมานะครับผมอีกสามเมนูตรงนี้นะครับผมสามเมนูนะครับอันแรกนะครับผมอันนี้นะครับผมก็จะอยู่อันนี้แหละนะครับเมนูเดียวกันนะกดเข้าไปดูได้จะมีแอปเกมต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราในการทำภารกิจที่มากขึ้นนะครับในการรับคะแนนนะใครอยากได้เงินเร็วเนี่ยก็มาดาวน์โหลดแอปทำภารกิจเพิ่มเติมได้เลยนะครับมีตามนี้นะครับอันที่สองนะครับผมอันนี้เป็นโทโร่นะอันนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับอันแรกเมื่อกี้นะครับจะมีแอปเกมต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดติดตั้งรวมไปถึงนะครับก็จะเป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆด้วยนะครับก็กดเข้ามาดูตรงหน้านี้ได้นะครับส่วนการเชิญเพื่อนจัดอันดับนี้ก็อันเดียวกันนะครับผมอันนี้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้ต่อมาการเล่นเกมนะครับระดับหนึ่งเลเวลหนึ่งเนี่ยเราก็กดเล่นได้เลยเพื่อนๆน่าจะรู้จักขั้นตอนวิธีการเล่นอยู่แล้วนะครับกดเลือกรูปภาพที่เหมือนกันนะครับสามรูปขึ้นไปนะนะครับเล่นให้จบเกมหนึ่งด่านนะครับหนึ่งด่านเนี่ยก็จะบวกคะแนนตามระดับนะครับห้าร้อย หนึ่งพัน มากขึ้นไปเรื่อยๆระดับความยากเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเป็นการเล่นเกมเนาะความท้าทายเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับหลายๆคนเนี่ยก็จะไปติดที่หก เจ็ด แปดนะครับเพราะว่าด่านหกด่านเจ็ดด่านแปดเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับเห็นหลายๆคนคอมเมนต์เข้ามานะครับมันก็เป็นความท้าทายของการเล่นเกมนะทุกคนความยากง่ายเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ตามระดับเลเวลถ้าเรายิ่งเลเวลสูงเนี่ยมันก็จะยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆทุกเกมนะครับทุกเกมมีความยากง่ายไม่เหมือนกันนะครับเราก็กดเล่นเกมแบบนี้เนี่ยไปเรื่อยๆได้นะครับตามความถนัดความชอบนะครับถึงแม้ว่าเราจะกลับมาเล่นด่านที่หนึ่งถึงด่านที่เจ็ดใหม่อีกครั้งเนี่ยมันก็ยังได้รับคะแนนเหมือนเดิมนะไม่ใช่ว่าด่านไหนที่เราเคยเล่นไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้รับคะแนนนะครับถึงแม้ว่าเราจะเริ่มด่านด่านหนึ่งใหม่เลเวลหนึ่งใหม่เนี่ยมันก็ยังได้รับคะแนนเหมือนเดิมนะทุกคนแต่ว่ามันก็จะได้น้อยตามลำดับนะครับนะประมาณนี้ลองเล่นดูนะก็ไม่ได้ยากมากนะครับในส่วนของช่วงแรกนะครับมันจะยากช่วงเลเวลสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ประมาณนี้ในการเล่นเพื่อนๆก็ลองเข้ามาเล่นกันดูการถอนเงินก็ลองเงินเข้านะถ้าเงินเข้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปอัปเดตให้ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ